อืมไงมาดู
อืมนี่บ่
อืมติดพี่น้องติดติด
ใส่เก่า
นี่ครับ
อ่านี่ไง
เออ ติดพี่น้องติดดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
ได้มาอยู่นำสิว่าปานใดล่ะ พี่น้องให้เจ้าลากันบินควายกัน
ตัวน้อยๆครับตัวน้อยๆ
นี่บ่น้อยบ่น้อยมัน ใหญ่ใหญ่ใหญ่อันซื่อ
ลงท่ง Channel สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมาใส่อีจูปลาไหล นะครับเป็นอีจูแกลลอนคือเก่าครับพี่น้อง อีจูแกลลอน ใส่ปลาไหลใส่ปลาไหลล่องเบิ้งนะครับอยู่หมายห้วยธรรมชาติ เดี๋ยวเบิ้งไม้ไว้หลังฝนตกไปแล้วกว่า สามสี่มื้อนะครับน้ำก็จะอาจจะขึ้น ให้จักหน่อยก็สิไปเบิ้ง ไปลุ้นกันเปิดหมายแรกของปีพี่น้องหมายแรกของปีหลังฝนใหม่มากนะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง ไส้เดือนเด้อนะครับ เหยื่อไส้เดือนแล้วก็อีจูให้เบิ้งจักหน่อยครับเบิ้งอีจูนี่ครับ อีจูกะทางนี้เป็นง่าครับพี่น้องอีจูแกลลอน อ่า แล้วก็โดยการเจาะหู เจาะหูให้น้ำ เข้าอากาศเข้าได้นะครับ นี่ก็จะเป็นหม่องใส่เหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อพี่น้อง นี่ครับแนวใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อนี่เจาะหูหน่อยๆนะครับเพราะว่าคันหูใหญ่กว่านี้เดี๋ยว ไส้เดือนเฮาข้างในมันจะออก หมุนออกได้ นะนี่ครับพี่น้องอีจูเฮา อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ เหยื่อกันครับใส่เหยื่อประมาณ เอ่อสิบกว่าหลังพี่น้อง วิธีสาธิตวิธีการใส่เหยื่อพี่น้องข้างในนะครับ นี่ครับ นี่เป็นขวดขวดหน่อยเด้อพี่น้อง สี่หูจักหน่อยนะครับ ไส้เดือนถามว่าใส่หน่อยใส่หลายปานใดนะครับ
ใส่สิบตัว
ใส่ประมาณ สิบโตพี่น้องประมาณ สิบโตนี่แหละพอดีเพราะว่าให้มันเหยื่อมันจะได้คาวๆออก นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับปิดฝาข้างในไว้ ใส่เข้าไปใน แกลลอนอีกทีหนึ่ง ปิดฝานะครับ ระดับเหยื่อมันอยู่ส่ำนี้พอดีพี่น้อง ลงมาแขวนสีสันพอดีทางนี้ก็เป็นง่านะครับ ใส่ลงไปฝังดินประมาณนี้น้อยหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทำเลใส่กันครับพี่น้อง โอเคครับ ได้เวลาลงกันครับพี่น้อง นี่ครับ ไม้ไม้เปิดไม้ไม้ครับน้ำเทิงขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ
เรียนบ้านนัดปลาไหล ไปเลยเนี่ย
หลังแรกแหกหมานครับ
เขาฟังเสียงยังได้เนี่ย เอ้ย
รุ่นยาวกันต่อพี่น้อง
ตายอยู่เลย
โอ้เตี๋ย อืม งอดฟอดประกัดตัวนี้ ฟอดไปยังนี่ เอาหลังสองพี่น้องโอ้ปุ่นเถียงฟ้า หลอดบ่น้อขึ้นนี่
โอ้ยใส่เกือบมาผิดเลย
<laughs> ดินล่มดีขนาดครับ พี่น้อง นี่ครับปลาไหล นี่แหละครับมันสิอยู่ดินเหนียวๆลมๆสิแหละครับ โอ้ไม้ไม้พี่น้องลองเบิ่งครับ วิธีการก็เปิดหาหม่องจักหน่อยพี่น้อง หาหม่อง พ่อหลุมแกลลอนนะครับ แล้วแต่สิหันปากนะครับหันง่าไปทางใดนะครับ เสียบลงไปจักหน่อย เนี่ยครับประมาณนี้แหละครับ มาแล้วพี่น้องฝน มันยั่งหรอกครับ เป็นปุ่มเป็นเข้ามาแล้ว เอาขึ้นมาเบิ่งหอมนี่จักหน่อยครับ หอมนี่ทรงคือพี่น้อง เนี่ยน้ำซับๆซะละ คือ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  ละ เอาครับผมพี่น้อง
เป็นไรเฮ้า
อ่ะบ่ได้ใส่เบิ่งหมดเลยครับอื่นจังมายังมาเบิ่งมายามนำกัน นะครับผมอ่ะสีฟ้าใส่พี่น้องฝนมาแล้ว พบพอกันตอนมายามนะครับอื่นเช้านะครับ พอกันยามเช้าพี่น้อง คืนนี้วันฝนที่ทื่นมากนะครับ วันนี้ตกหนักท่วมอีจู ยันตายเลยบ่ยั่งเด้ออีจูฉันดอกว่าน้ำที่ท่วม
พอดี
ตกลิ้นครับพี่น้อง น้ำบ่ท่วมปานใด ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกก็ถือเลยกัน
อ่ะลุ้นกันพี่น้องหลังแรก
นั่น
อันเด้
อันสองคนบ่
มีแต้มพี่น้องมีแต้ม มาแล้วครับ ไอ้ไหลมาแล้วไอ้ไหลอย่าโดดขึ้นเด้อ
ตัวบ่ใหญ่เลย พอดีเลย สอง สามตัวน้อยๆ
สองเอา
นี่ได้กี่ดินเถอะ หัดจอมบอกกัน
โดดเอาได้นะ
เออ
โอ้ใส่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
<laughs> พ่อปล่อยดีๆ
โอ้ ฮะ สองแต้มแรกครับ ถ้ากินจะปล่อยยังว่ากันพี่น้อง
เอา เชื่อม
ลุ้นกันหลังต่อไปครับผม อากาศดีพี่น้องเช้านี้ หมอกลงพร้อม
นั่นล่ะทุกคน
เด้สวยหมายงามครับ
ตัวใหญ่ คือว่าดำขึ้นหมด โอ้
โอ้ติดพี่น้องติด
อยู่เว้ย
ติดอีกแล้วครับโอ้เขาอยู่เขาอยู่
ตัวหนึ่งว่า
ครับสังเกตตอนมันยามมันติดมันสิเอาสันสิดินนะครับพี่น้อง
<laughs>
อ่าตัวน้อยๆครับพี่น้องพี่น้อง อ๋อ มีบ่ บ่มีครับหลังนี้
มันดินวะ
สะอาด
มันบ่มีอยู่ครับ
ครับลุ้นกันต่อไปครับ
ของแท้ที่หลัง
อืมไงมาดู
อืมนี่อยู่
อืมติดพี่น้องติดติด
ใส่เก่า
นะครับ ติดดุกดักดุกดักแล้วครับ
อืมตัวเก่าจักหน่อยบ่ ใส่เก่า
สองพี่น้องสองสามนะครับ
<laughs> สาม สองสาม สามเหมือนกัน
สามตัวพี่น้อง
โอ้
โอ้
โอ้ย มันคือสลัดแน่นเถอะล่ะ
เฮียซ้ำ
นี่แม่ว่าอันนี้ใส่เป็นรวยๆไป
ลุ้นกันหลังต่อไปครับ
หุ่นไปได้ เอาไอ้ฮะ
หืม คือเสียงใหญ่ๆ
ดังที่มันอันนั้นดัง คือว่า เนี่ยคือว่าดิน มันบ่มี
นี่ครับพี่น้องหลังนี้ แปลนครับแปลน
อืม บัดนี้ตัวใหญ่ได้หลัง
อ๋อ บักท่องครับแกนร่อนท่อง สะอาด บ่มีครับหลังนี้ก็ได้ หมูส่ง
นี่เลยเม็ดสีเลย โอ้ย
จัด
เป็นตัวใหญ่อยู่นะ เป็นตัวใส่ตะเบียดด้านนั้นเหรอ
อืม
ย้อนลงย้อนลงที่
เอาติดพี่น้องติดติด ติดอยู่ครับติดอยู่
หน่อยให้จอแล้วกันดินไฟกัน
ตัวน้อยๆครับตัวน้อยๆ
นู่บ่น้อยบ่น้อยมัน ใหญ่ใหญ่ใหญ่อันเลยเด้อ
ใส่ใส่ใส่ชมครับพี่น้องชม โอ้ ใส่สวยครับใส่สวยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองไปแล้ว ว่าว่า ว่าตอนนี้ก็บ่ตกที่บ้านนะ
อืมมาครับใส่ใหญ่มาแล้ว
อ๋อ
<laughs> เรียบร้อย นี่ครับพี่น้องใส่ใหญ่มาแล้ว
อืมคือสองตัวกับเลี้ยวเห็นบ่ โอ้จะซ่อนเล่นดีแต่ว่าคนนี้ เอา บ่ดิ้น
มีบ่
บ่ดิ้นเลย
สะอาดครับหลังนี้ มิด
บ่มี แต่หน้าเฮา คือไว้เพิ่น
รุ่นหลังนี้
บ่มี <laughs> บ่มีบ่มี
บ่มีครับบ่มีพี่น้อง เงียบ สามหลังสุดท้ายพี่น้อง สามหลังสุดท้ายนี่ ห่วยน้อยครับ ห่วย ห่วยต่อยจากสาเพิ่นนะครับ
โอ้ปลาไหล
ห่วยน้อยรุ่นกันล่องเบิ่ง
เอ้าล่มแล้วเว้ย โอ้เรื่องแบบนี้แต่ไหนนั่นเลย
ติดบ่
นี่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 
หืมนี่ครับ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
ตัวมีใหญ่อยู่ เอาตั้งตอง
โอ้นั่นเด้พี่น้องนั่นเด้
ตัวหนึ่งใหญ่
หืม นั่นเด้พี่น้องโอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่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  เออเรียบร้อย เอา โอเคครับหอมมันพอดีครับตรงนี้ ลุ้นกันหลังอีกต่อมาครับอีกสองหลังสุดท้ายพี่น้อง
แล้วก็เกี่ยวอะไรกันเกี่ยวนี่
นี่บุ้งหลังนี่
<laughs>
ฝาเหลือง
บักขาเหลียงกันได้นะอยู่เปลี่ยน
เออ
นี่เลย
ติดพี่น้องติดดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
เดินมาอยู่น้ำสีแล้วสบายเลย เป็นสีแห้งเลย
รุ่นครับรุ่น โอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่ครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าหมู่เลยพี่น้อง
ตัวเดียว
หัวเหลืองหัวเหลือง นั่น สวยครับสวย โอ้บักอากมาแล้วพี่น้อง นี่ครับนี่
ได้เขามาอยู่สูงเนาะก็เหมือนเนาะ
สุดท้ายครับ สุดท้ายพี่น้อง หลังนี้ใส่ฟ้าวๆฝนตก ฝนสีไหลอันนี้
ถือคือเรา จะสร้างไปแล้ว นั่น
เออนี่แต้มครับ
ใหญ่เดี๋ยว
ชมพี่น้องชมชมชม
รุ่นเดียวกันเลยแล้วก็ ใส่เดียวกันแล้วนะ
โอ้สวยพี่น้องสวย อ๋อครับ เก็บแต้มครับผม
ทั้งเอาทั้งปล่อยด้วยนะ
เรียบร้อย เอา สามหลังสุดท้ายครับ ทำผลงานกัน พี่น้องอ่ะมาเบิ่งป่าชมป่าครับบัดนี้ โอ้พี่น้อง เจ้านี่ครับผม อีจูปลาไหลเฮา นี่ครับ ผลงาน ผลงานเป็นที่น่าชื่นชมครับพี่น้องมันถือเอา ห่วมหอยน้อยครับ หอยน้อยหอยใหญ่ก็มีอยู่ นะครับหอยใหญ่นี่ก็ป้าไปแต่ว่า อะไรสีขึ้นมาเท่านี้ อยู่หมองอยู่หมองห้อมนี่ ไหลจักหน่อยนะครับเข้าสู่หลังเลยนะครับสามหลังสุดท้ายนี่ นะครับขนาดใส่เฝ้านะครับตอนฝนจีไหล เอาถือว่าหมานครับเสานี่ เกือบโลอยู่พี่น้อง แปดโลผลเราไปนี่หมานครับเจ้านี่สำหรับอีจูเฮา เปิดฤดูกาล แรกของปีนี้นะครับผมฤดูกาลแรกนะครับใส่อีจูปลาไหล ขอบคุณสำหรับการรับชมพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับลงท่ง Channel หากินรูปแบบ วิถีอีสาน นะครับพบปะกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคอมเมนต์กำลังแรงแห่งใจ พบปะกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ